ขอชื่นชมปปท.นะครับท่าน เลขาปปท.เลขาภูมิสารนะครับเลขาโกนะครับแล้วก็ ทีมงานนะครับของกองปราบด้วยนะครับ ของปปป.ตำรวจนะฮะแล้วก็กองบัญชาการสอบสวนกลางนะครับ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับที่ขึ้นไปทำการจับกุม แก๊งปลอมบัตรสวมบัตรใช้คำว่าแก๊งสวมบัตรนะครับแก๊งสวมบัตร เพื่อจะให้ พวกพ่อค้ายาเสพติดพวกจีนเทานะครับ จีนเทาคนจีนสีเทานะครับไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงอะไรพวกนี้มาสวมบัตร มันสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลที่แล้วนะครับ ไปอนุมัติ เขาไว้ว่าใครที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ ยังไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยทางรัฐบาลจะจัดให้มีสัญชาติไทยนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนไทยได้ ยอดน่าจะประมาณ 500,000 คนนะครับ ตอนนี้มันก็เลยเปิดช่องว่างช่องโหว่ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทำกัน และมันเรียกเงินสูงมากนะครับเรียกกันถึงตก 500,000 บาทเลยนะครับ 500,000 บาทเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นพวกจีนเทาพวกค้ายาเสพติดหรือคนร้ายหนีคดี จะไปปลอมบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย มันเรียกกันสูงกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นชาวเขา ชาวกะเหรี่ยงชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ จริงๆนะครับ อยู่ในพื้นที่จริงๆก็ จะเรียกไม่ถึงนี้ ราคาไม่ถึงนี้นะครับแต่ก็เป็นแสนนะฮะแต่ก็เป็นแสนบาทเลยนะครับ โอ้โห มันอันตรายฮะมันอันตรายคือ สมมุติว่าคนร้ายหนีคดีหนีหมายจับคดียาเสพติดไปนะครับซึ่ง โทษที่เขาจะได้รับเนี่ย จะโทษประหารชีวิตเลยนะครับถ้าถูกจับได้นะครับแต่ปรากฏว่า เขา ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเลยนะครับ โดยเฉพาะอาชญากรที่หนีคดีนะครับ และพวกค้ายาเสพติดเนี่ยพอมันมีบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะมันก็ไม่สนใจแล้วครับ มันก็ทำผิดทำชั่วจะขนยาครั้งละ กี่สิบล้านเม็ดก็เวลาตำรวจออกหมายจับก็จะไปจับไอ้ชื่อปลอมนามสกุลปลอมมันที่มันไปสวมสิทธิ์เนี่ยครับ เรื่องนี้ถึงขนาดท่านนายกรัฐมนตรีไปแถลงข่าวด้วยตัวเองเลยนะครับ นายกรัฐมนตรีไปแถลงข่าวด้วยตัวเองในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับออกหมายจับนะครับ ผมรู้ตั้งแต่วันที่จะมี operation แล้วนะครับว่าจะเข้าค้นกี่จุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จับนายหน้าก่อนนะครับจับนายหน้าพร้อมกับข้าวหลาม หลายกระบอก6กระบอกมั้งครับพกติดตัวตลอดเลยนะครับ11 มม.นะครับข้าวหลาม11 มม.ขึ้นลำพร้อมเลยนะครับพร้อมเลยนะครับ ไอ้นี่เป็นนายหน้ารับเงินรับทองนะครับแล้วก็ไปติดต่อให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้รับรองว่าอยู่ในพื้นที่มานานเห็นตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะ แล้วก็เอาไปให้ ปลัดอำเภอ นะครับปลัดอำเภอ เซ็นผ่านไปให้นายอำเภอเซ็นอนุมัติโดนหมายจับหมดครับ ทั้งนายอำเภอปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจับได้เป็นชุดเป็นโขลงเลยก็ถือว่าเป็นการกวาดล้างครั้งใหญ่นะครับแล้วก็ มันไม่ใช่มีเฉพาะพื้นที่อำเภอเวียงแหงที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ พื้นที่ที่อยู่ติดแนวชายแดนมีแทบทุกพื้นที่ครับ ขอให้ทำการตรวจสอบกันนะครับ มันมีเกือบทุกพื้นที่นะครับ ก็ล้างบ้านนะฮะล้างบ้านนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดทางช่องดำนะครับ จาก คนดูจะขึ้นไป 2,000 ลดลงเหลือ700กว่านะฮะ ค่อนข้างละเอียดอ่อนครับช่องนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้กฎกติกาเขาอะไรเขานะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผม ถ้าวันนี้ จะลองไลฟ์ดูแล้วก็ถ้ายังติดยังขัดอยู่อย่างนี้จะขอไปไลฟ์ทางช่องแดงช่องเดียวดีกว่านะครับช่องแดงช่องเดียวดีกว่านะครับ วันนี้เมื่อตอน 11:30 น.ก็ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนวงศ์นะครับได้มายื่นหนังสือร้องเรียนต่อ ประธานคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับ มาร้องเรียนกล่าวโทษ เพื่อจะให้กลตล.เนี่ย ทำการสอบสวนนะครับข้าราชการตำรวจหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็มัวสอบปากคำนะครับสอบถามรายละเอียดอะไรต่ออะไร ถึงจะได้เดินทางมา โอ้ยสวมบัตรนี่ถ้ามองเป็นเรื่องเล็กๆนี่คือถ้าเป็น ชาวเขาชาวดอย หรือเป็นชาวกะเหรี่ยงชาวไทยใหญ่ชาวมอญที่อยู่ในพื้นที่มานมนานบางคนอยู่ตั้งแต่เกิดเนี่ย แล้วยังไม่ได้สิทธิ์เป็นบัตรประจำตัวประชาชนไทยอันนี้ยังไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะเพราะเขาเกิดในประเทศไทยแล้วก็อาศัยอยู่มาตั้งแต่เกิดนะครับ ไอ้พวกนี้ก็เสียเงินทุกคนนะครับ เจ้าหน้าที่เรียกเงินทุกคนครับผมยืนยันนะครับผมอยู่ พื้นที่ชายแดนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีเรียกเงินเรียกทองกันนะครับเรียกเงินเรียกทองกันนะครับ มันเปิดอาศัยช่วงจังหวะที่รัฐบาลเขาเปิดโอกาสให้กับ คนที่อยู่มานาน ได้มีสัญชาติไทย 500,000 คนนะครับโอ้โห ไอ้พวกนอกกฎหมายมันก็อาศัยช่องทางนี้ครับเมื่อก่อนนี้ใช้สวมบัตรโดยไปสวมคนที่เสียชีวิตไปแล้วถ้ามีชาวบ้าน เสียชีวิตไปแล้วอุบัติเหตุไปแล้วนะครับ และทะเบียนบ้านยังไม่ได้จำหน่ายว่าเสียชีวิตเขาก็จะ เอาพวกฆาตกรเนี่ย พวกอาชญากรที่หนีคดีเนี่ย ไปสวมสิทธิ์นะครับไปสวมสิทธิ์นะครับแต่เดี๋ยวนี้ทำกันประเจิดประเจ้อเกินนะครับ ประเจิดประเจ้อเกิน ปี59โดนไปคือเขาอยากได้บัตรประจำตัวประชาชนคนไทยครับสาเหตุที่อยากได้บัตรเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ครับ หนึ่งเขาได้สิทธิ์การรักษาพยาบาล นะครับ เขาเสียไปเท่าไหร่อ่ะ 50,000 100,000เนี่ยถ้าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไปใช้ สิทธิ์บัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรค นะครับเขาก็คุ้มแล้วครับเขาคิดว่าเขาคุ้มแล้วครับนะฮะ แล้วก็ รับแจกอะไรก็ได้รับแจกหมดแหละครับจะโครงการคนละครึ่งหรือแจกเงินหมื่นอะไรเขาได้ทั้งนั้นครับ เขาคิดว่าเขาคุ้มครับ แถมตอนเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเลือกตั้งกำนันเลือกตั้งอบต.เลือกตั้งนายกเทศบาลเลือกตั้งนายกอบต.เลือกตั้งสสเลือกตั้งสจ.ได้เงินทั้งนั้นครับ เขาคิดเป็นต้นทุนเดี๋ยวก็ได้คืนครับเขาเสีย ที่คุณบอกคุณสมบัติบอกว่าเสีย 50,000 เนี่ยเดี๋ยวก็ได้คืนครับ นะครับ ถ้าทำมา2 ปีเนี่ยรัฐบาลที่แล้วแจกไปหมื่นรัฐบาล นี้แจกคนละครึ่งไปอีกนะครับ 2,000 2,000 4,000 ล่อไป 14,000 นะครับ มีเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านแจกหัวหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับ แจกหนักกว่าเขานะครับเลือกตั้งนายกอบต.ก็หัวประมาณ 1,000 นะครับ 1,100 500นะครับ เลือกตั้งสจ.ก็ ประมาณ500นะฮะเลือกตั้งสสนี่หนักเลยนะครับก็จะประมาณ 1,000 1,500 เขาก็คิดคุ้มแล้วครับนะฮะแต่ว่าอันตรายที่มันจะเกิดกับประเทศเนี่ยมันลำบากนะครับ ให้คำนึงถึงความมั่นคงเถอะครับ ผมว่าก็ต้องกวาดจับให้หมดนะครับ